สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะทางด้านกลุ่มสุขศึกษาและพละศึกษานะคะ จะมาสาธิตการวิ่งอ้อมหลักอ้อมกรวยนะคะ หรือว่าวิ่งซิกแซกนะคะ ให้นักเรียนได้รับชม แล้วก็ไปฝึกฝนกันนะคะ การวิ่งอ้อมหลักนะคะ จะมีหลักวางแบบนี้นะคะ เรียงกันไปในแนวตรงนะคะ แต่ให้นักเรียนวิ่งอ้อมนะคะ เพื่อเป็นการฝึกทักษะเล็กน้อยนะคะ วิ่งจากด้านขวาไปทางด้านซ้าย และให้เพื่อนทางด้านซ้ายวิ่งไปทางด้านขวา วิ่งสลับกันไปมาแบบนี้นะคะ ถ้าเป็นเด็กประถมนะคะ คุณครูแนะนำให้ 5-10 นาทีนะคะ ต่อครั้งนะคะ ส่วนเป็นเด็กอนุบาลหรือว่าเด็กอเตรียมนะคะ คุณครูจะแนะนำให้ถึง 3-5 นาทีต่อครั้งนะคะ การวิ่งซิกแซกจะทำให้นักเรียนมีสุขภาพที่ดีขึ้น แล้วก็แข็งแรงมากขึ้นนะคะ นักเรียนลองไปฝึกปฏิบัติกันดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ